เดี๋ยวอ่านตรงนี้พร้อมกันแล้วเราไปพักเบรกนะครับพี่ๆครับรบกวนลุกขึ้นยืนนิดนึงครับลุกขึ้นยืนนิดนึงครับเนาะ คำประกาศสู่การเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองนะครับเราอ่านทีละบรรทัดนะครับพี่นะอ่านอย่างนี้นะครับนะฉันดีขึ้นและเก่งขึ้นในทุกๆวันในทุกด้านของชีวิตทีนี้เวลาอ่านอย่างนี้ครับแรกๆผมการันตีเลยพี่อ่านแล้วไม่ใช่อ่ะเนอะไหมครับไม่เป็นไรครับหลอกตัวเองไปก่อนนะรู้สึกแบบนั้นไปก่อนได้ไม่ได้อย่างเช่นบอกว่าเนี่ย ฉันเป็นคนยืดหยุ่นทั้งวิธีคิดและวิธีการทำงานเพื่อได้ผลลัพธ์ตามที่ฉันต้องการ ถ้าเราอ่านแล้วรู้สึกมันแย้งๆหน่อยไม่เป็นไรครับเชื่อๆไปก่อนนะเชื่อๆไปก่อนนะรู้สึกแบบนั้นไปก่อนได้ไม่ได้นะโอเคนะครับอ่านออกเสียงพร้อมกันครับสาม สี่ฉันดีขึ้นและเก่งขึ้นในทุกๆวันในทุกๆด้านของชีวิต การเปลี่ยนแปลงของฉันสร้างแรงบันดาลใจประโยชน์ให้กับตัวฉันครอบครัวของฉันและผู้อื่น ฉันตัดสินใจ
เป็นคนกล้าทำทั้งที่กลัว ทำทั้งที่ไม่มั่นใจ ฉันเป็นคนยืดหยุ่นทั้งวิธีคิดและวิธีการทำงาน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ฉันต้องการ ฉันยินดีที่จะเรียนรู้เรื่องราวใหม่ ทักษะใหม่ในทุกๆวันของชีวิต
การเรียนรู้เทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายและพัฒนาได้สำหรับฉัน ฉันเป็นคนโชคดีได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ วิ่งเข้ามาหาฉันในทุกๆวันในทุกๆช่องทาง ฉันเป็นคนโชคดี ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนต้อนรับ การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องง่ายและพัฒนาได้สำหรับฉัน ฉันตัดสินใจที่จะเป็นคนสำเร็จเพื่อเป็นต้นแบบให้คนที่เดินตามฉัน เสียงดังครับ คือสุดยอดนักพัฒนาและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ตบมือให้ทุกท่านเลยนะครับ โอเค หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ อ่านแล้วรู้สึกไงครับพี่
ใช่เลย
ใช่เลยใช่ไหมครับ ชอบชอบบรรทัดไหนครับ ชอบบรรทัด ชอบบรรทัดสุดท้ายใช่ไหมครับเนาะการนักพัฒนาและเปลี่ยนแปลง ท่านอื่นล่ะครับ ชอบบรรทัดไหนครับ ทุกบรรทัดเลยเหรอครับพี่ขอบคุณครับ อันเนี้ยผมถอดมาจากตัวผมเองว่าเวลาผมที่ต้องเปลี่ยนแปลงผมคิดยังไงบ้าง แล้วผมก็ถอดเป็นข้อๆพี่อาจจะเลือกอ่านทั้งหมดหรืออ่านบางข้อก็ได้นะครับ อยู่ในไฟล์ไฟล์ที่ปริ้นให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์อยู่ใน พี ดี เอฟ ไฟล์ได้ด้วยนะครับ ผมอยากให้เราอ่านอย่างนี้ทุกๆวันนะครับ อย่างเช่นบางคนรู้สึกว่าอาจจะเป็นพี่ที่พี่ที่ซีเนียหน่อย แล้วรู้สึกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันยากเกินไปสำหรับฉัน ก็อ่านบรรทัดที่ที่บอกว่า เรียนรู้ อ่าเป็นเรื่องง่ายและพัฒนาได้สำหรับฉันนะครับ พี่อาจจะกินทุกตัวหรือกินกินอ่าท่องเลือกท่องบางตัวก็ได้นะครับนะอันนี้ก็เลือกเฉพาะตัวที่แบบว่าเจ๋งๆมาให้นะครับ